พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูพื้นที่นาครับกว่า 20 ไร่ของลุงย้อยครับที่จังหวัดนนทบุรี ลุงย้อยโทรหาผมในรายการ คุยกันในรายการนี่แหละนะครับคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ช้างสยามช้างนาคช้างทองช้างเงินช้างศึกเนี่ยว่าลุงใช้มันเป็นอย่างนี้เอามาใช้ยังไงบ้าง คุยไปคุยมาครับ ผมถามลุงอยู่ที่ไหนนนทบุรีผมบอกเดี๋ยวผมมาหา แล้ววันนี้ผมก็มาหาลุงย้อยครับนาข้าวกว่า 20 ไร่ ลุงย้อยใช้ตระกูลช้างทั้งหมดเลยครับ แล้วผลที่ได้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากเจอก็ต้องได้เจอครับ กับลุงย้อยสุขเกิด 21 หมู่ 5 ตำบลหนองเพรางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
ปกติไอ้ตอนที่ยังไม่เอาช้างมาใช้นะ ใช้ปุ๋ยทั่วไปอะแล้วมันได้อย่างนี้ไหม
มันก็ได้เนี่ยแต่หนนี้ดีฝ่า
ดีกว่าเดิม ใบมันยังตั้งขึ้นอยู่เลยเนาะ
ใบเบยมันสวย
มันออกรวงแล้ว
รวงเริ่มเหลืองนะแต่ใบยังไม่แดงเลย
ปกติถ้ารวงเริ่มเหลืองอย่างเงี้ยใบจะต้องแดงนะ
ต้องแดงก็ไหม
อันนี้มันยังเขียวแบบแข็งแรงอยู่เลย แล้วพวกหนอนเพี้ยพวกอะไรพวกเนี้ย โรค
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไอตัวชีปะขาวตอนนั้นตอนข้าวยังเล็กๆอ่ะ
ครับ
ลูกชายเขาเอาไอ้ช้างเนี่ยไปฉีดใช้คนฉีด
ครับ ฉีดช้างเนี่ย
ฉีดช้างมันตอนฉีดใหม่ๆมันก็บินกันว่อนหมด แล้วพอฉีดแล้วมันก็ เบาไปเบาไป
ไปเลย เบาเลย
ครับ
มันไม่อยู่เลยเหรอ
ไม่มีตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ธรรมดาหนข้าวอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันจะต้องมีเต่าทองมาเกาะตามรวง
ครับ
หนนี้ไม่มีเลยดูแล้วไม่
ไม่มีเลย
มีอ่ะ
แล้วพวกยาฆ่าแมลงตอนนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้
เชื้อรา
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
ฮอร์โมนได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้เลย
อันนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยครับสาบานได้
ใช้แค่ช้าง
ช้างอย่างเดียวไอ้
กับปุ๋ย
สามสี่ช้างอะนะ
ถึงขั้นต้องยกมือสาบานกันเลยเหรอครับลุงย้อย เชื่อแล้วเหรอครับ เชื่ออย่างสนิทใจว่าใช้แต่ตระกูลช้างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยครับ
อันนี้ใช้กี่รอบแล้วครับ
สี่รอบ
แล้วตอนที่ดูที่สั่งมาเยอะไหม
รอบแรกสั่งมาชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
สามปุกมันดีผมก็สั่ง6 ปุกอ่ะพอมีช้างเงินมาสั่งช้างเงินเพิ่มมาอีก มาฉีดอีกช่วงหนาวอ่ะ มัน
ช่วงหนาว
ช่วงหนาวฉีด
มันช่วยได้ไหม
ก็เนี่ยก็เห็นเนี่ยก็ดูเนี่ย
เพราะปกติเวลาหนาวมันจะไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
มันหนาวมันก็จะเหลือง
มันเหลือง
ฉีดช้างเงินไป2 เที่ยว
ก่อนหน้านี้ถ้ามันหนาวน่ะตอนที่ไม่ได้ฉีดช้างเงินมันเป็นอย่างนี้ไหมมันเขียวอย่างนี้ไหม
ไม่เขียวหรอกแต่ถ้าฉีดช้างเงินกับพวกช้าง3-4 ช้างเนี่ยมันก็ใบมันไม่เหลืองเลย
ไม่เหลืองไม่แดงเลย
มันจะเขียวตลอด
ดูมันสดชื่นเนาะ
ฮะ
ดูมันแข็งแรงเนาะ
ครับ
ดินมันดีไหม ใช้แล้วอะ
ก็เนี่ยก็เห็นไส้เดือนเต็มเลย
โอ้ เห็นไส้เดือนเต็มเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วอย่างเงี้ยเวลาฉีดเนี่ยมันต้องปิดหน้าปิดอะไรไหม
ไม่ได้ปิดนะครับลูกชายผมก็ฉีดก็ไม่ได้ปิดเดินยงยงยง
สบายสบายเลยเนาะ
มันไม่เหม็น
ฉีดสบายคลายกังวลได้เลยแบบนี้ยังไงล่ะครับที่เกษตรกรไทยถึงชอบและยิ่งชอบขึ้นไปอีกก็ไอเรื่องของความประหยัดนี่แหละครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะให้มากความ
จากที่เอาช้างมาใช้เนี่ยลุงย้อยคิดว่ามันประหยัดกว่าเดิมไหม
ประหยัดอะเพราะมันไม่มีอะไรกวนเราก็ไม่ต้องฉีดบ่อย
ปกติน่ะลุงย้อย เพี้ยตัวหนึ่งก็ยาตัวหนึ่งเนาะ
ครับครับ
หนอนตัวหนึ่งก็ยาตัวหนึ่ง
ครับแม้กระทั่งหญ้า
หญ้าก็ยาตัวหนึ่ง
หญ้าอย่างนี้ก็ยาตัวหนึ่งเพราะมันไม่ได้มีอย่างเดียวเนี่ยมันมีหลายอย่าง
โอ้หญ้าแต่ละตัวก็หลายอย่างเลยโอ้โหกว่าจะฉีดหมดไม่มาเป็นลังเลยนะ
หญ้า ก็เป็นอะ ซื้อที 3-4 พัน
โอ้
20 ไร่เนี่ยยาเฉพาะยาหญ้า
เฉพาะยาหญ้านะยังไม่หนอนเพี้ยเลยนะยัง
ยาคุมก็ฉีด2 หน หนมึงก็ ตก 3,000 แล้วเฉพาะค่ายาแล้วก็จ้างอีก
โอ้โห ทุนมันสูงเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้เอาช้างมาชุดเดียวมันจบเลย
ก็ฉีด ก็ไม่ต้องไปห่วงอะไร
ก็ใช้แค่ช้าง
ก็ใช้แค่ช้างเนี่ย
พอใจไหมเห็นผลผลิตนี้
ครับพอใจ
จะไม่ให้พอใจยังไงได้ล่ะครับเพราะผลลัพธ์มันดีจริงแล้วยิ่งได้น้องใหม่อย่างช้างเงินมาเสริมทัพที่สู้หนาวสู้แล้งได้เป็นอย่างดีลุงย้อยก็ต้องยกนิ้วให้แบบไม่เผื่อใจอะไรอีกแล้วล่ะครับ
พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม